สวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse Deck Spotlight นะครับ ซึ่งสำหรับ Deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ โอเค วันนี้เป็นวันแรกของ Renascent Chronicle นะครับ ซึ่งผมจะสารภาพเลยว่านี่ผมอัดรอบ 2 นะครับ ก็คือคลิปนี้จะเป็นตาม Request นะครับ ก็คือมีคน Request Blood Mono นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันจัด deck ยากมากเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยจากที่ผมได้ลองเล่นใน meta นี้เป็นเนี่ย deck ที่เก่งนะครับก็คือดาบนะครับ Rally ดาบกับ Amulet Haven นะครับ มีอะไรเก่งอีกไหมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่า Mono เนี่ยแบบโหเล่นยากครับ จัด deck ยากมากครับผม แล้วผมลองจัดแบบผสม Evo มาไม่ work ครับบอกเลย <laughs> ไม่ work เลยนะครับ ก็ลองใหม่ละกัน ผมเห็นหลายคนจัดผสม Vengeance นะครับ ก็ลองดูดีกว่า เพราะว่า Mono ก็มีเอฟเฟกที่ trigger กับ Vengeance เหมือนกันนะครับ ก็เลยอ่ะลองใส่การ์ดที่มัน trigger Vengeance เยอะๆ Liselot Epitaph Archdemon อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งส่วนสำหรับตัวอะไรอ่ะ ตัวการ์ดมาคีน่าเนี่ยผมเลือกที่จะไม่ใส่ไอ้การ์ดดอกกุหลาบนั่นไปนะครับ เพราะผมแอบรู้สึกว่า เราทำให้ไอโอลอนเนี่ย มัน tutor ไม่ใบนี้ก็ Mono จะดีกว่านะครับ เพิ่มโอกาสที่จะได้ Mono ด้วยนะครับผมว่า deck นี้ดูดีกว่าเยอะนะ ดูดีขึ้นเยอะ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันเลยแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เออ หวังว่าจะ work สักทีนะ <laughs> ครับผม โอเค มา ลุย
どうなっても知りませんよ。
僕以外の世界はいらない。
เก็บ Mono ไว้ดีกว่า ลอล่านี่เอาเก็บไว้ อือฮึ
おいらは匠じゃねえ。
อ๋อสกายบาวเว้ย
阻めるものか。
嘘だろ。
มือไม่ค่อยดีเว้ย
お前は頼れる娘だ。
素敵に制御くださいな。もっとお高く。
อือฮึ
願いより早く、祈りより鋭く。
Skybound Portal เฮ้ย อย่างนี้ด้วย ง่ายจังเนาะ มา
阻めるものか。
私もそこに。
อืม
お見せしますよ、最強をね。
黒の書、白の書。
調子に乗ってんじゃねえ。
事件、事件だわ。
อืม เอางี้เหรอ
鮮血強越喝采共感。
邪魔をしないで。
世界の端、私と戦え。
この借りは高くつくぜ。見せてやる、回転の美しさを。
อืมเอางี้เหรอ
終わりなの？
มา ลุยดีกว่า
我が胸に燃ゆる怒りを力に変えて。
生きよこの刹那、
陶器悠久。
生きよこの刹那、
陶器悠久。
ギアを上げるぞ。
新品のようだよ。
อืม
脆弱なる者どもめ。
痛い
追ってみたまえ。
痛い。
อืม อืมฮึ ว่าไง เรารีเซลอตโวได้นะครับตาหน้า แล้วก็ Demonic Assault เติม damage ได้
死を忘れるなか。メメントモリ。
命ついえても
อืม
意志はついえんぞ。
ต้องโวตี
寒い、凍え、火をたこう。
ฮิโยตะโค
破滅しちゃ
寒い、寒い、まだ寒い。
มาจากสมุย
え。やるじゃないか。
回転あるのみ。回転あるのみ。よく燃えるな。
อือฮึ มา
今の取り柄は美しいだけ。
อ่า
拘束しちゃいますよ。
ปิดได้
ドレスアップ、夜よ染まれ。
เออ list นี้
定めるもの
ดีขึ้นเยอะ
我が胸に燃ゆる怒りを静寂なる者ども
เป็น Mono Vengeance นะครับ
め。
バン失格だよ。眉へのご褒美はあなたの真っ赤な。
อือฮึ Shadow นี่อะไร
それじゃあ
มาคิน่าเหรอ
始めよっか。
หรือ Last Word
海越
Last Word ดูเก่งกว่านะบอกเลย
え山越え屍越えて。
อืม อืม อ่าฮะ มาคิน่าครับ เรามีอภิธาบนะ
起動します。
อืม ได้โมโน อุ้ย ได้ใบนี้ด้วย เออดี ก็เก็บไว้ก่อนเรื่องอะไรไม่ได้ ตาหน้าเล่นแม็กคอได้
力は使いようです。
อือฮึ
守らなきゃ。
移動します。
เขาคงต้องพยายามเทรดมันนะ
忘れる。
邪悪ある
อุ้ย
風はそこに吹く。風が導く。
ดี <laughs> top deck มาได้ดี
鮮 血強越喝采強化。
いけいけ。
世界の端、私と戦え。
停止します。
เล่น Epitaph ตาหน้ายังไม่สาย
恨みは一括清算で。
โจการ์ด เขายังไม่เล่นเอ็นนงเอ็นเนียอะไรพวกนี้เลยอ่ะ
全部戯れ。恨み晴らせば明日の糧。終わりなの？
มา อย่านะอย่านะ
生まれたことには意味があるから。私の
力
対話、
ไม่สน
資源。
力は使いようです。
เขาก็จะได้ไอ้นั่นมาตัวหนึ่ง
起きてください。
อุ้ยเอ๊ะแบบนี้เราเล่นยังไงดีผมว่าเราเล่น2โมโนดีกว่า
生きよこの時陶器悠久。生きよこの時陶器悠久。ギアを上げるぞ。
新品のようだよ。追ってみたまえ。
ตี
追ってみたまえ。うん。
ไป เขาก็สามารถที่จะเรียกเบนมาอีกตัวได้นะ แต่ว่าตาหน้าเรา ดีล5ได้นะ
停止します。
均衡をこの腕で。
เบน
やるじゃないか。
ตกยังไม่20
まんまる遊んでください。やるじゃないか。起きてください。起きてください。
เฮ้ยมันฮีลอ่ะ มันแย่ตรงฮีลเนี่ย
長き長き時であった。
どうかアミティエを。正然満ちる。
เล่นนี่เลย
ハッピーちゃんはすごいんだから。
開きし食いつぶす。
正然満ちる。
情けを知らぬと。
邪悪ある風はそこに吹く。
停止し
เฮ้ย
均衡
โอ้เขาไอ้นี่ได้ว่ะเขาศพ20ได้ไหม เฮ้ยแต่ว่าเขาเทรดไม่ได้ถ้าเขาเทรด เขาตาย
少し本気でぶっ飛ば
อ๋อแล้วโอ้ย แย่ว่ะ
やるぞみんな。
โอ้ มันมารู้ตัวเดียวเลยอ่ะ
もしまい。
โอ้ย น่าเบื่อ
もっと知りたい。
จะชนะอยู่แล้ว
楽しみたい。負け負け。
พอเท่า
ホメオテトルシステムブート開始。
เอพิทาบเก็บนะ ไอ้นี่อาจจะไม่
よろしくね。
よろしく。
อือฮึ อืม
ゆえなき攻めく。
โมโน นี่แล้วกันนะ
素敵に成果ください。
ทำไมเขาเว้น turn สองวะ <laughs> เฮ้ย
もっとお高く。
凍えよ火をたこう。
お命評価。
เทรดไปถ้างั้น ตาหน้ามือเต็มนะแต่ไม่เป็นไรเราใช้การ
邪悪あるところ
เอางั้นเหรอ
風が導く。
แปลกๆ พัซเซิล <laughs> อืม
自由をつかむぜ。
秘められし力を。
ตีแม่ง
フルスロッチキバッツァイ。
ไม่สนละ
ゴブリンの婿、
อุ้ย
務まるかい？
น่ากลัวว่ะ
獲物発見、行くぞ。獲物発見、行くぞ。
アルファスラスト起動。
ก็คือเขาก็ยอมเทรดตาย
いい巣穴作れるだろうね。
ตัวนั้นก็จะเป็น6-6
風が導く。
อือฮึ
自由をつかむぜ。キャッハ
魔眼がうずく。
ーフルスロットルキバッツァイ。
โดนไฟหลานเถอะ
崇めるものだ。
โอ้ควาย
我が胸に燃ゆる脆弱なる者どもめ。
<laughs> ไม่โดนไฟหลานมันจะ เดือดร้อนนะดิถ้าแบบนี้ คือเราปิดได้แต่เขาจะแบบ วอร์ดเวิร์ดอะไรมาอีกหรือเปล่า
支配とは
ชิหอย
かにあらず。
เขาเป็น deck ไมชาแต่ว่าเขาไม่ค่อยแรลลี่เลยนะ
リフレクトシフト。
支配、
เฮ้ย จะมากดยอมอะไรเหรอ
それは白くない。
ชิหอย
命ついえて
แรลลี่6
意志はついえんぞ。
またあなたと。
風が導く。
ได้เม็ดโว ไม่ work deck เขาไม่โอพูดเลย นะ
生きようこの刹那、陶器悠久。生きようこの刹那、陶器悠久。庭をあげるぞ。
อือฮึ
新品のようだよ。
จีจี
追ってみたまえ。追ってみたまえ。
<laughs> โอเค
あなたもリトルデーモンにしてあげる。
มา list นี้ดีขึ้นไหมเออ เอาวะ อยู่ที่800ก็โอเค อุ้ยแหมอัดดึก รู้อีกแล้วว่าอัดดึก <laughs> รู้อีกแล้ว <laughs> วาย เฮ้ย เออ เอามาเถอะ ยังไม่ได้ lead ได้อะไรเลย โอเค ก็คงประมาณนี้นะครับ กับ deck นี้นะครับ Vengeance Mono Bloodcraft นะครับ พอเปลี่ยน list เป็น Vengeance แล้วดีขึ้นเยอะนะครับ เล่นผสม Evo ไม่ work จริงๆ ครับผม เปลี่ยนเป็น Vengeance แล้ว ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมรู้สึกว่าใส่การ์ด Machina แค่นี้แหละ โอละใส่ Island Remain ใส่ Rejuvenate the Spark แล้วก็ใส่ Mono แค่นั้นนะครับ มันจะมีการ์ดMachina อื่นนะครับ ที่เฮ้ยนี่นี่นี่ที่เป็นนี่นี่นี่ดู Renaissance นี่ มันจะมีใบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับ คือมันเหมือนจะดีนะ ใบนี้ได้ Repair Mode เยอะได้จั่วการ์ด แล้วก็ใบนี้ แต่เรื่องของเรื่องคือ Repair Mode มันเป็นอะไรที่แบบ heal ใบเดียวอะครับ ครับผม มันก็เลยอาจจะไม่คุ้มขนาดนั้นที่จะเอามันมา ไอ้นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ buff ใบเดียวครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น removal ที่ดีก็ตาม ไม่ค่อยดียังไงไม่รู้ครับผม เพราะฉะนั้นการที่ใบนี้มัน filter Machina เนี่ย ผมว่าเหลือแต่ Rejuvenate กับ Mono จะดีกว่า ครับผม ก็เพิ่มโอกาสที่จะจั่วได้ Mono ด้วย แล้วก็ใบนี้มันเป็นใบที่ heal ทั้งบอร์ดไง มันก็ทำ combo ได้ง่ายกว่าครับผม อันนี้ความคิดผมนะ ก็ตัว deck ก็ประมาณนี้นะครับ Vengeance Mono ผมว่าดีขึ้นเยอะเลย <laughs> นะครับ จากตอนที่ <laughs> จากตอนแรกที่เล่นผสม Evo ตาที่แพ้ Shadow นั่นผมอาจจะประมาทด้วยแหละครับ เพราะว่าถ้าผมเล่นเป็นการ์ดใบนี้ไป ถ้าผมเล่นการ์ดใบนี้ไป มันก็จะล้างบอร์ดเขาใช่ไหม แล้วก็อาจจะทำอะไรต่อได้ใน turn หน้าๆ เพียงแต่ว่าแบบผมอยากปิดแล้วไง ผมก็เลยเล่น Arch Demon ไปเลยอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ลืมไปว่าเขาเนี่ยมีไอ้นี่อยู่ในมือก็คือเขามีไอ้เวทของนิโคล่าอยู่ในมือไม่เป็นไร ก็อัดตอนมึนๆนะก็อย่าถือสานะครับ โอเค ผมว่าถ้าอยากจะเล่นแวมอ่ะ แล้วอยากจะเล่น deck ใหม่อ่ะนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ Vengeance Mono ครับผม อีกอันนึงที่คนเล่นกันเยอะก็คือ Rat ละมั้งครับ ครับผม ก็ลองดูได้ครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ โอเคครับ ถ้างั้นผมไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ